บทที่ 45 ไปอยู่กับครูศร วันที่หนุ่มเจริญย้ายจากบ้านสามกระไดไปอยู่กับครูศรศิลปะบรรเลง หลวงทาราก็ให้คุณเปี่ยมกับคุณประพจน์ มาส่งถึงบ้านครูศรที่พญาไท คุณประพจน์ไม่อยากให้คนที่เป็นทั้งญาติและเพื่อน ที่เขาสนิทชิดเชื้อออกไปอยู่ที่อื่น แต่เพราะเกรงใจบิดา จึงไม่กล้าหน่วงเหนี่ยวหรือทัดทาน อีกอย่างหนึ่ง เขาเห็นว่าคุณเจริญถนัดทางดีดสีตีเป่า คงจะยึดอาชีพได้ อย่างน้อยก็ดีกว่าไปขี่รถเครื่องไต่ถัง ซึ่งคุณกันเชียงต้องเสียชีวิตไปคนหนึ่งแล้ว หลวงทารามอบเงินให้หลานชาย10 ช่างสำหรับเป็นค่าเล่าเรียน และจ่ายส่วนตัว ถ้าเงินหมดก็ให้มาขอใหม่ หรือไม่ก็ฝากสั่งมาทางพ่อประพจน์ เพราะคนทั้งสองยังต้องพบกันอีก ด้วยว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน คุณหญิงห่วง กับคุณสายใจไม่อยากให้หลานไป แต่เมื่อรู้ว่า ประมุขของบ้านต้องการให้หลานปู่เป็นผู้รับมรดกทางดนตรีไทย จึงต้องพลอยเห็นดีเห็นงามไปด้วย ส่วนลูกสาวคุณสายจิตซึ่งบัดนี้ เหลืออยู่สี่สาวนั้น แทบจะพากันประท้วง เพราะชอบพอกับคุณเจริญมากกว่าคุณประพจน์ ซึ่งผู้เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตั้งแต่เด็กๆ ครั้นหนุ่มน้อยให้เหตุผลว่าเขาจะได้ ดี มีวิชา ก็คงจะสบายอกสบายใจกว่าอยู่บ้านสามกระได พวกเธอจึงยินยอมให้เขาไป โดยเฉพาะคุณสายแก้วกับคุณสายทานนั้น รู้ดีว่าคุณเปี่ยมมีจิตริษยาคุณเจริญ การไปเสียให้พ้นหูพ้นตากัน ก็จะเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่าย แม่วาดและพวกสาวๆในครัว ออกมาช่วยหลานชายคุณหลวงขนของลงเรือ สมบัติส่วนตัวเขามีเพียงหีบหวายใส่เสื้อผ้ากับหนังสือเรียน แต่ที่บ่าวไพร่ต้องช่วยกันสารวนขนลงเรือนั้น เป็นสมบัติ ที่ท่านประมุขของบ้านมอบเป็นมรดกแก่หลานชาย คือวงปี่พาทย์เครื่องคู่ ที่ท่านเคยลั่นวาจาไว้ว่าจะยกให้ หลวงทารารู้นิสัยหลานชายดีว่า ถ้าลงได้ออกไปแล้ว ก็ยากที่จะกลับมาอยู่ด้วยอีก ตราบใดที่คุณเปี่ยมยังอยู่ในบ้านหลังนี้ ท่านคิดอย่างรอบคอบ ว่าตัวเองก็ชรามากแล้ว จะตายวันตายพรุ่ง ก็ไม่อาจจะรู้ได้ ถ้าท่านตายไป หลานชายก็คงไม่กล้ามาทวงสิทธิ์ หรือหากว่ามาคุณเปี่ยมก็คงไม่ยอมยกให้ง่ายๆ ฉะนั้นเพื่อตัดไฟเสียแต่ต้นลม ท่านจึงจัดการเสียตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่ ส่วนเรื่องทรัพย์สินต่างๆนั้น ท่านได้จัดการแบ่งสรรปันส่วนให้ลูกๆหมดทุกคนแล้ว บ้านสามกระได และทรัพย์สมบัติในบ้านตกเป็นของคุณสายใจบุตรสาวคนโต แม้ท่านจะไม่ชอบคุณเปี่ยมนัก หากความเป็นผู้ใหญ่ทำให้ต้องวางอุเบกขา จะทำอย่างไรได้ ในเมื่อเขาต้องเข้ามาเกี่ยวดองเป็นสามีบุตรสาว เป็นบิดาของพ่อประพจน์ ด้วยวัยและประสบการณ์ที่ผ่านโลกมาหลายสิบปี ท่านจึงสังเกตรู้ตั้งแต่วันแรก ที่คุณเปี่ยมกลับเข้ามาขออยู่บ้านสามกระได รู้ว่าบุรุษนี้มีจิตริษยาหลานของท่าน พ่อเจริญก็แสนฉลาด รู้เท่าทันว่าลุงเขยชังตน หากก็ไม่ได้ปริปากบอกใคร ทั้งยังพยายามทำตนให้เขาเมตตา แต่จิตใจของบุตรเขยคงจะหยาบกระด้างเกินกว่าจะรับรู้ถึงความดีงามใดๆ จึงไม่สามารถขจัดโทสาคติที่มีต่อหลานภรรยาให้ออกไปจากใจได้ หนุ่มน้อยคลานเข้าไปกราบเท้าคุณหลวงและคุณหญิงพลางกล่าวลา แม้จะรู้สึกผูกพันท่านด้วยบุพการี หากความรู้สึกนั้นก็ไม่ลึกซึ้งเหมือนมีต่อยาย อาจเป็นได้ว่าเขาอยู่กับยายมานานกว่านั่นเอง โชคดีนะพ่อคุณ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเยียนย่าบ้าง คุณหญิงลูบหัวหลานชายอย่างปราณี น้ำตาไหลรินลงอาบแก้มที่เหี่ยวย่นด้วยความชรา ตั้งอกตั้งใจเรียนนะหลาน อย่างน้อยให้เก่งเท่าปู่ หรือถ้าเก่งกว่าปู่ก็ยิ่งดีแล้วการเรียนที่โรงเรียนก็อย่าทิ้ง ต้องเอาใจใส่ให้มาก ต่อไปจะได้เป็นเจ้าคนนายคน นะหลานนะ คุณหลวงทั้งอวยพรและสอนสั่ง ครับ ผมจะพยายามทำตามที่คุณปู่บอก และก็จะมาเยี่ยมคุณปู่คุณย่าทุกเดือน เขาให้สัญญา ขณะเดียวกันก็ให้สัญญากับตัวเองว่าจะกลับมาเยี่ยมเท่านั้น มิใช่กลับมาอยู่ ตราบใดที่บ้านสามกระไดยังมีคุณเปี่ยม ตัวเขาจะไม่กลับมาอยู่ที่นี่เป็นอันขาด คุณสายใจ ว่าจะไม่ร้องไห้หากก็อดไม่ได้ แม้พ่อเจริญจะมาอยู่ด้วยไม่ทันถึง2 ปี แต่เธอก็รัก และเมตตาเขาไม่แพ้หลานสาว5 คนที่เลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะ และต่อไปนี้ใครจะมาช่วยป้าทำกับข้าว ใครจะตำน้ำพริกปลาร้าให้ป้าทาน มารดาคุณประพจน์พูดทั้งน้ำตา เอาไว้ผมจะมาทำให้คุณป้าทานเดือนละครั้งดีไหมครับ ขอให้มาจริงๆเถอะ ป้ากลัวว่าไปแล้วก็จะลืมบ้านสามกระไดเสียนะสิ เธอคาดการ คุณสายใจรู้อยู่เต็มอกว่า คุณเปี่ยมสามีของเธอมีจิตริษยา และชิงชังพ่อเจริญ แต่เพราะอยากให้พ่อประพจน์ ได้มีพ่อแม่อยู่พร้อมหน้าเหมือนเด็กอื่น จึงต้องเลือกเขาให้อยู่บ้านแทนหลานชายคนโปรด ไปอยู่ที่ใหม่ต้องลำบาก เห็นว่าต้องหุงหากินเองไม่ใช่หรือ ถามอย่างห่วงใย ครับ แต่ผมไม่กลัวลำบากหรอกครับคุณป้า เพราะคุณยายสอนอยู่บ่อยๆว่าคนไหนรักตัว ก็ต้องไม่กลัวลำบาก ผมเป็นคนรักตัวกลัวตายครับ ถ้าเช่นนั้น คนที่ไม่รักตัวก็แปลว่า เขากลัวลำบาก คุณยายสอนอย่างนั้นครับ เพราะคนที่กลัวลำบากความยากมักมาถึง คุณยายพ่อเจริญคงจะสอนเก่งสินะ เรียกว่าเทศเก่งนะครับคุณป้า ผมฟังคุณยายเทศทุกวันจนชิน ถ้าท่านเป็นพระ เห็นจะได้เป็นมหา เพราะว่าเทศเก่งนี่แหละ นั่นสิ ถ้าคุณยายเกิดมาเป็นผู้ชาย ป้าว่าท่านคงบวชไม่สึกเชียวละ แต่ก็ไม่แน่หรอกนะ พระที่เทศเก่งมักจะถูกสีกานิมนต์ให้สึกออกไปเฝ้าบ้าน ป้าเห็นมานักต่อนักแล้ว พูดถึงพระ ผมยังไม่หายโกรธหลวงตาวัดตโนดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้นึกถึง บุญคุณลุงมัน แซ่ตั้ง เขาเป็นคนดีมาก ลูกๆเขาทุกคน ก็ดีทุกคน ที่ผมประทับใจมากก็คือความมีขันติของเขา เย็นวันหนึ่ง เพื่อนบ้านชื่อนายฉุนมายืนด่าเปล่าๆหน้าบ้าน พวกลูกๆพากันโกรธไปตามๆกัน แต่ลุงกลับห้ามว่า อย่าไปโกรธเขา ไม่ใช่เรื่องของเด็ก นายฉุนก็ท้าให้ออกไปสู้กัน ลุงหมันก็ไม่ยอมออกไป นั่งยิ้มฟังเขาด่าอยู่ในกระท่อม นายฉุนถึงกับเอาหัวชนต้นมะพร้าวเป็นการประชด ในที่สุดเมียแกก็ต้อง มาลากเอาตัวกลับไปบ้าน ตั้งแต่เกิดมาผมยังไม่เคยเห็นใครใจเย็นเท่าลุงคนนี้ ผมแอบชื่นชมในใจ และคิดว่าจะเอานิสัยแบบนี้ไปใช้บ้าง จะได้ไม่ต้องมีเรื่องกับใคร เจ๊ใหญ่เล่าให้ผมฟังว่าในฉุนแกเป็นนักเลงหัวไม้ ส่วนลุงหมั่นเป็นนักเลงหัวหมอ คุณเปี่ยมรู้สึกร้อนๆหนาวๆ เมื่อฟังเรื่องราวที่หลานภรรยาเล่า อดคิดไม่ได้ว่าหนุ่มน้อยพูดประชดตน จึงถือโอกาสพูดขึ้นว่า ไปกันหรือยังล่ะพ่อเจริญ พ่อประพจน์เขาไปรอที่เรือนานแล้ว เหตุนี้หนุ่มน้อยจึงต้องเดินลงบันไดไปยังเรือที่นายแรมติดเครื่องรออยู่ แม่วาดและพวกสาวๆในครัว พากันลงมาส่งถึงเรือ คุณสายใจ ยืนส่งตรงหัวบันได เรือกำลังจะออก เธอก็นึกขึ้นได้ว่า ยังไม่ได้เตรียมเครื่องครัวและเสบียงกรังให้หลาน โดยว่าเขาจะต้องไปหุงหากินเอง จึงบอกนายแรมว่า ดับเครื่องก่อน ฉันต้องไปเตรียมเสบียงให้พ่อเจริญ แล้วก็หันไปทางแม่วาด ขึ้นมาช่วยกันเตรียมเครื่องครัวให้หลานฉันหน่อย จะได้ไม่ต้องไปซื้อ หรือว่าไปหยิบยืมคนอื่น ข้าวของเครื่องใช้ที่บ้านเรามีมากมายก่ายกอง คุณเปี่ยมรู้สึกไม่พอใจ หากก็ไม่กล้าพูดว่ากระไรออกมา ใจนั้นอยากจะให้ไปเสียพ้นๆ เพราะเจ้าหมอเนี่ย มาแย่งความรักทั้งของลูกของเมียไปจากเขา30 นาทีต่อมา นายแรมก็ติดเครื่องยนต์เรืออีกครั้ง จากนั้นก็แล่นออกไปจากคลองบางแวก ไปเข้าคลองบางหลวง ผ่านตลาดพลูไปออกที่แม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ไปทางคลองเปรมประชากร ซึ่งแล่นเรือเข้าออกอีกหลายคลองกว่าจะถึงพญาไท ผู้โดยสาร3 คนพากันนั่งเงียบ คุณประพจน์กับคุณเจริญก็ไม่คุยกันเหมือนแต่ก่อน ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น บ้านครูสอนศิลปะบรรเลง ตั้งอยู่ในสวน มีเนื้อที่ประมาณ10 ไร่ บรรยากาศร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาชนิด ส่วนใหญ่เป็นต้นหมากกับต้นมะพร้าว ที่เหลือก็เป็นผลไม้ เช่นชมพู่ มังคุด มะม่วง ฝรั่ง และมะยม พื้นที่ด้านทิศตะวันตกติดลำคลอง ซึ่งเรือแล่นผ่านไปผ่านมาได้ ส่วนตัวบ้านอยู่ลึกเข้าไปในสวนประมาณ200 เมตร เมื่อเรือมาถึงศาลาท่าน้ำตรงทางเข้าบ้าน คนทั้งสี่จึงช่วยกันลำเลียงข้าวของขึ้นจากเรือ นำมาวางไว้ให้ไกลตาผู้คน ผูกเรือเปล่าไว้กับบันไดท่าน้ำ ช่วยกันถือคนละมือคนละไม้เดินเข้าไปยังตัวบ้าน หนุ่มน้อยได้อยู่เรือนหลังเล็กห่างจากเรือนใหญ่ประมาณ10 วา คุณประพจน์กับนายแรมช่วยขนของเสร็จ ก็ช่วยกันจัดบ้านอย่างลวกๆจากนั้นก็พากันกลับ เมื่ออยู่คนเดียวหนุ่มเจริญใช้เวลาในการจัดของให้เข้าที่ ทำความสะอาดบ้าน เสร็จแล้วก็เตรียมหุงหาอาหารมื้อเย็น ซึ่งคุณสายใจได้จัดเตรียมข้าวสารและของแห้ง พร้อมทั้งเครื่องครัวครบครันมาให้ อดไม่ได้ที่จะคิดถึงผู้ที่เป็นป้า และคิดเลยไปถึงยาย ความว้าเหวเข้าครอบงำจิตใจอยู่ชั่วครู่ แต่แล้วก็กลับมาลายหายไป เมื่อคิดถึงลุงมัน แซ่ตั้ง หมอจีนผู้ชุบชีวิตใหม่ให้แก่เขา เขาจะต้องอดทน ลูกผู้ชายจะท้อแท้ไม่ได้ ลุงลำบากกว่าเราหลายเท่ายังทนได้ เรายังโชคดีกว่าลุงตรงที่รับผิดชอบตัวเองเท่านั้น แต่ลุงสิ ต้องรับผิดชอบตั้ง10 ชีวิต ลุงครับ ถ้าผมอยู่ในภาวะที่ช่วยลุงได้ ผมจะไม่ลังเลเลยแม้แต่นาทีเดียว เขาตั้งปณิธานแน่วแน่ อิ่มข้าวมื้อเย็นอย่างหงอยเหงาแล้ว หนุ่มน้อยจึงเดินไปยังเรือนใหญ่ เพื่อเรียนวิชา ขึ้นครูเสร็จเรียบร้อยครูสอนก็ต่อเพลงแขกลพบุรี ให้เป็นเพลงแรก รู้สึกประหลาดใจที่คนเป็นศิษย์เล่นได้อย่างถูกต้อง และไพเราะเพราะพริ้งไม่แพ้คนที่เป็นครู จบเพลงแขกลพบุรี ครูสอนก็ต่อด้วยราตรีประดับดาว เป็นเพลงที่สอง ครั้นหนุ่มน้อยเล่นได้อีกเขาจึงออกปากชม เก่งจริงพ่อหนุ่ม สมกับเป็นทายาทของหลวงทาราโดยแท้ ตั้งแต่ฉันมีลูกศิษย์มา ยังไม่เคยมีใครเล่นเก่งเท่าเธอเลยนะ อย่างเพลงแขกลพบุรี นี่หัดกันเป็นเดือนกว่าจะเล่นได้ไพเราะ อย่างเก่งก็1 สัปดาห์ เพิ่งมีเธอคนแรกที่เล่นได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง ผมพอมีพื้นฐานมาบ้างครับครู ก็เลยพอเล่นได้ คนเป็นศิษย์พูดอย่างถ่อมตน และเธอเคยเรียนสองเพลงนี้มาก่อนหรือเปล่า ไม่เคยครับ แต่เคยได้ยิน เพิ่งจะเล่นครั้งนี้เป็นครั้งแรก แสดงว่าเธอมีหัวทางนี้ วันหน้า เธอจะได้เป็นนักระนาดมือเอกเช่นเดียวกับคุณปู่ของเธอ ฉันมั่นใจว่าต้องเป็นอย่างนั้น และขออวยพร ขอบพระคุณครับ หนุ่มน้อยกระพุ่มมือไหว้อย่างนอบน้อม เอาละ วันนี้เอาเพียงแค่นี้ เธอจะได้พักผ่อน เพราะเดินทางมาเหน็ดเหนื่อย มาทั้งวันแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนไม่ใช่หรือ ครับ คุณปู่บอกว่ามีรถรางผ่าน ผมยังไม่ทราบว่าจะไปขึ้นที่ไหน เธออยู่โรงเรียนอะไรล่ะ ครูสอนถาม โรงเรียนสวนกุหลาบครับ ถ้าเช่นนั้นก็ไม่ต้องไปรถราง ไปเรือกับลูกสาวคนเล็กของฉันก็แล้วกัน เขาเรียนที่ราชินีล่าง ไม่ไกลจากโรงเรียนเธอเท่าไร รู้สึกเธอโชคดีหลายอย่างนะ โดยเฉพาะวงปี่พาทย์เครื่องคู่ที่คุณปู่เธอให้มาเนี่ย เป็นของที่หาไม่ได้อีกแล้ว ขอให้เก็บรักษาไว้ให้ดี การเป็นนักระนาดมือเอกนั้น เครื่องดนตรีก็มีส่วนช่วยเสริมด้วย นอกเหนือจากความสามารถส่วนตัว บางคนฝีมือดี แต่เครื่องดนตรีคุณภาพด้อย ก็ทำให้เล่นไม่ไพเราะเท่าที่ควร เอาละ เธอกลับไปพักได้ พรุ่งนี้เรือออกกี่โมงครับ 6:30 เธอมารอที่นี่ก็แล้วกัน แล้วคนขับเรือ เขาจะกลับมาก่อน หรือว่ารอรับกลับตอนเย็นด้วยครับ รอรับกลับตอนเย็น หนทางมันไกลกว่าจะไปจะมาเสียเวลามาก เปลืองน้ำมันด้วย ฉันก็เลยให้เอาผลหมากรากไม้ใส่เรือไปขายที่ปากคลองตลาด เป็นการฆ่าเวลา ก็พอได้ค่าน้ำมันและค่าจ้างคนขับ ผมจะช่วยค่าน้ำมันด้วยครับ เขารีบบอกด้วยไม่ชอบเอาเปรียบผู้อื่น ไม่เป็นไรหรอก ถึงอย่างไรฉันก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว มีเธอเพิ่มมาอีกคน ก็ไม่ใช่ว่าจะเปลืองน้ำมันมากมายอะไร แต่ถ้าเธออยากจะช่วยจริงๆ ก็ให้ค่าขนมคนขับบ้างก็แล้วกัน เขาชื่อนายสุข พรุ่งนี้เธอก็จะพบกับเขา เอาละกลับไปพักผ่อนได้แล้ว หนุ่มน้อย ก้มลงกราบครูสอนครั้งหนึ่ง แล้วก็ลุกออกมา หนุ่มเจริญจ่ายค่าเรียนดนตรีไทยเพียงเดือนแรกเท่านั้น เดือนถัดมาคุณโกสุมภรรยาครูสอนก็บอกว่า ไม่ให้คิดค่าเรียนจากเขา ทั้งที่สั่งหนุ่มน้อยให้มากินข้าวที่เรือนใหญ่ ไม่ต้องไปเสียเวลาหุงหากินเองเช่นแต่ก่อน คุณโกสุมเกิดถูกชะตากับเขา เพราะไม่ว่าเธอจะทำอะไร เขาจะมาช่วยอยู่เสมอ และเธอก็ได้เห็นอุปนิสัยที่แท้จริงของเขา ที่หนักเอาเบาสู้ ไม่เคยนั่งดูดาย ยิ่งรู้ว่าหนุ่มเจริญมีเชื้อสายผู้ลากมากดี เธอก็คิดไกลถึงขนาดอยากจะได้เป็นบุตรเขย พยายามให้แม่รัตนาได้ใกล้ชิดกับหนุ่มน้อย แต่หลานชายหลวงทาราก็ไม่ได้มีท่าทีต่อบุตรสาวคนเล็กของเธอ อดรนทนไม่ไหวจึงเรียบเคียงถามในเย็นวันหนึ่ง พ่อเจริญเห็นแม่รัตนาของฉันเป็นอย่างไรบ้าง เธอก็ดีนี่ครับ เป็นกุลสตรีทุกกระเบียดนิ้ว ญาติญาติผมที่บ้านสามกระไดยังสู้เธอไม่ได้ พวกเธอออกซุกซนยังกับเป็นเด็กผู้ชาย เขาหมายถึงลูกสาวของคุณสายจิต แล้วเธอชอบผู้หญิงแบบไหนล่ะ ผมก็ชอบผู้หญิงที่เป็นลูกผู้หญิงสิครับ ตอบตามตรง ถ้าเช่นนั้นเธอคงชอบแม่รัตนาของฉัน ครับ ผมชอบเธอมาก ชอบพอๆกับญาติผมที่บ้านสามกระได ฉันหมายถึงว่าชอบแบบคู่รักน่ะ คุณโกสุมพูดตรงไปตรงมา ผมไม่บังอาจหรอกครับคุณป้า เพราะถ้าผมคิดกับเธอแบบนั้น ก็เท่ากับผมเป็นคนเนรคุณ คุณยายสอนเสมอว่า กินบนเรือนแล้วอย่าขี้รดหลังคา ผมไม่กล้าคิดกับคุณรัตนาแบบนั้น และจะไม่มีวันคิดเป็นอันขาด เธอช่างเป็นคนดีเหลือเกิน ฉันชอบเธอมากนะพ่อเจริญ แล้วก็บอกตามตรงว่า ถ้าได้เธอมาเป็นเขย ฉันคงนอนตายตาหลับ แต่เอาเธอ ถ้าแม่รัตนาของฉันมีบุญวาสนา ก็คงจะได้พบคู่ที่ดีเช่นเธอ เธอต้องได้พบคนดีอย่างแน่นอนครับคุณป้า เพราะเธอดีย่อมได้พบกับคนดีด้วยกัน คุณป้าอย่าห่วงเรื่องนั้นเลยครับ ถามจริงๆเถอะ ทำไมพ่อเจริญถึงไม่สนใจแม่รัตนาของฉัน หรือว่าเธอมีคู่รักแล้ว หนุ่มน้อยรีบตอบเสียงหนักแน่นว่า ไม่มีหรอกครับคุณป้า ผมตั้งใจว่าจะไม่รักใคร เพราะไม่ต้องการให้ผู้หญิงเขาต้องมาทุกข์ทรมานเพราะผม ผู้ชายทำให้ผู้หญิงทุกข์นะครับคุณป้า คุณโกสุมทำหน้าพิศวง หนุ่มน้อยจึงอธิบายว่า ผู้หญิงมีทุกข์มากตอนคลอดลูก บางรายถึงกับเสียชีวิต ผมถึงว่าผู้ชายทำให้ผู้หญิงทุกข์ ผมตั้งใจแน่วแน่ ว่าจะไม่ทำให้ผู้หญิงคนใดต้องทุกข์ทรมานอย่างนั้น ด้วยเหตุนี้ผมจึงไม่คิดรักใคร ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่า พ่อเจริญคิดจะบวชตลอดชีวิต หนุ่มน้อยตอบทันที ไม่ครับคุณป้า ผมเกลียดพระ